เรียนเชิญอาจารย์ฉัตรนะคะ อยู่ตรงไหน ได้กล่าวรายงานเชิญนะคะท่าน
ก็ขอ สวัสดีนะครับผมฉัตร สินสืบผลเป็นโปรดิวเซอร์ผลิตงานเพลงของบริษัท Imagine Music ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของประชาชื่น MRI และก็ประชาชื่น MRI ได้จัด ประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์สังคมจุดประสงค์ในการ จัดประกวดก็คือกิจกรรมที่เป็นการสร้างสรรค์สังคมเนี่ยของประชาชื่น MRI เขาจะจัดอยู่เสมอเช่นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบ่งปันแก่ผู้ด้อยโอกาส อะไรในโอกาสต่างๆแต่ครั้งนี้ก็คือ การจัดประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์สังคมเพื่อ ให้กำลังใจคนคนดีคนทำมาหากินสุจริตครับ
กล่าวแล้วนะต่อไปท่านนายกก็จะให้โอวาทและกล่าวเปิดงานค่ะ
ครับก็ขอบคุณทางบริษัทอย่างมากครับที่จัดงาน ดีๆนะครับระยะเวลา สิบสอง เดือนกับเราในวันนี้ด้วยขอบคุณมากขอเปิดงานกิจกรรมจัดประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์ นะครับสังคมณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปรบมือค่ะ ขออนุญาตให้ท่านได้มอบของที่ระลึกให้ท่านนายกด้วยนะคะ ถ่ายภาพด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องไปอาย ที่ใครว่าอาภัพเงิน ด้วยเส้นทางเดิน เรามีศักดิ์ศรียึดมั่น สิ่งที่ต้องอาย คือใจโลภโมโทสัง รับรับราชการ แต่คอรักฉันโกงกิน
ได้เห็นประตูสู่เขตวังเปิดไว้ เพื่อเชิญรับคุณข้างใน แต่ฉะไหนไม่ค่อยมี คน ยิ่งวัดบ้านป่าแทบได้ยินเสียงแมวนอนกรน เงียบเหงาประตูกุศลเปิดเอาไว้มีคนเข้าน้อย หรือเป็นสัญญา ว่าสักวันเมืองพุทธ คงจะจะพากันคุณดุจดังคำพุทธธรรมนาย คงขังนักโทษมี ว่าล้นทั้งที่ปิดไว้ เมืองวัดวังเวงเหลือใจ เปิดเอาไว้ไม่ค่อยมี คน
ที่อาศัยบ้านหลวงนอ ใครพูดสั่นคลอ ว่ารวยช้าก็อย่าห่วง สิ่งที่ต้องอายคือใจช่อราชบังหลวง ยังมีหน้าพวงลูกเมียออกงานสังคม สิ่งที่ต้องอายคือใจช่อราชบังหลวง ยังมีหน้าพวงลูกเมียออกงานสังคม ใครปรบมือขอให้รวยนะครับ ขอมีความสุขทุกท่านนะครับ
ได้เห็นประตูสู่เขตวัด เปิดไว้เพื่อเชิญรับบุญข้างในแต่ฉันไหนไม่ค่อยมี คน ยิ่งวัดบ้านป่าแทบได้ยินเสียงแมวนอนกรน เงียบเหงาประตูกุศล เปิดเอาไว้ คนเข้าน้อยส่วนคุกตารางปิดประตู กักกัน แต่คนไม่เคยลดหลั่นขึ้นตามวันเวลาที่คล้อย ถิ่นนั้นมองเศร้าข้าวก็แดงอับแสงด่างพลอยไม่มีชื่อดีสักหน่อย เหตุใดคนทยอย หรือเป็นสัญญาณว่าสักวันเมืองพ้น คงจักจะพากันผุดดุจดังคำพุทธทำนาย
หยุดคอร์รัปชัน ให้ลูกให้หลานเธอชู ความดีคุณครูผู้มีสำนึกเข้มข้น ใช้ความเพียงพอต่อกรกับแรงชินบน บ้านเมืองหลุดพ้น จากผลปล้นชาติทั้งปวง
หรือเป็นสัญญาณ ว่าสักวันเมืองพ้น คงจักจะพากันผุด ดังคำพุทธทำนาย ผู้คนมาโทษมี
อ่ารางวัลที่สามได้แก่
งั้นสลับกันไปเลย คุณ
สิ่งที่ต้องอายคุณหมายเลขห้าใครคะ นี่คุณสายันสัญญาไม่ใช่ สายันอะไรนะ
อาอาจจะจะไม่ได้จดนามสกุลนะให้รู้ว่าหมายเลขห้าคุณสาย
ใช่ใช่ หมายเลขห้านะคะนี่ขนาดบอกว่าไม่ได้ตั้งใจร้องนะเมื่อกี้เราฟังอยู่แล้วนึกนี่ขนาดไม่ตั้งใจเนี่ย
ครับ
ขนาดไม่ตั้งใจเนี่ยได้ที่สามหรือถ้าตั้งใจขนาดไหน นั่นน่ะสิเออนะ ไม่ได้ตั้งใจร้องด้วยบอกอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีหลังก็ได้
อ่าเดี๋ยวนะต่อไป ท่านที่สอง หมายเลขสามค่ะสิ่งที่ต้องอายคุณวิโรจน์ค่ะ มาแล้วและก็ท่านที่ได้ที่หนึ่งนะคะประตูวัดประตูคุกคุณหมายเลขเจ็ดคุณวันนิดาค่ะ
ครับเชิญครับคุณวานิดา
อยู่ไหนคะอยู่หรือเปล่าคะหรือกลับบ้านแล้ว
เออ
นะเพราะว่าเราประกวดอย่างนี้เรามีหลายท่านเป็นสักขีพยานนะคะการขับร้องเพลงแล้วก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามสี่ท่านนะคะ
มาเชิญกรรมการขึ้นมาครับ
เดี๋ยวยืนตรงนี้เลย หนูได้จำแม่นเลยอย่าว่าครูนะเนี่ย นะเดี๋ยวมอบรางวัล
เอ
ท่านเล่ย
อก่อนจะมอบรางวัล
อ่ะก่อนจะมอบรางวัล
ให้มอบก่อนเลยใช่ไหมมอบแล้วก็ให้ให้คำแนะนำเอามอบก่อนครับมอบก่อนครับ
ได้ได้
อ่าหมายเลขที่หนึ่งที่สองที่สามใครเป็นคนมอบ
ที่สาม
ที่สาม
เสื้อขาวค่ะ
เอ้ย หันกล้องหันกล้องหันกล้องเฮ้ยไปยืน
หันกล้องหน่อย
ยืนถ่ายเท่ๆหน่อยคุณดาด้าโอ้
วันนี้อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะขออนุญาตนะคะ
เออรางวัลที่หนึ่ง นี่รางวัลที่อะไรที่สาม
ได้รางวัล หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อไปท่านที่ได้ที่สองหมายเลขสามคุณวิโรจน์ ได้ สองพัน บาทนะคะ ปรบมือเนอะขอบคุณค่ะแล้วก็ท่านที่ได้ที่หนึ่งหมายเลขเจ็ดค่ะคุณวันนิดา
หมายเลขเจ็ด คุณวันนิดาขอบคุณมากครับคุณวันนิดา
ค่ะ ค่ะนะ คณะกรรมการเชิญข้างๆด้วยค่ะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะท่านนะคะ
มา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 
คุณคุณดาด้าไวไฟดาด้าด้วย
มาถ่าย ก็ ขอขอบคุณ ท่านทั้งท่านที่ร่วมประกวดแล้วก็ผู้ชมนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาขอคอมเมนต์แนะแนวอย่างผู้ที่ยังไม่ได้ก็ ส่วนใหญ่ก็คือ เรื่องทำนองหลายคนก็ร้องเรื่องจังหวะนี้ก็จะได้แปดคะแนนเท่ากันหมดแหละจังหวะนี้แต่พอถึงทำนองเนี่ยบางคนยังจำทำนองได้ไม่ดี ก็จะแพ้คนที่จำทำนองได้ดี
จริงๆก็มี นักร้องทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับที่ในช่วงคำบางคำหาย คำบางคำลงต่ำแล้วไม่ชัด อารมณ์เพลงไม่ได้ บางท่านก็มัวแต่ดูเนื้อนะ ร้องไปดูเนื้อไปมันมีเนื้อให้ดูด้วยผมก็ยังงง
ก็เราใจดีไงฮะท่านขาเพลงมันมันใหม่นะขอให้ดูเนื้อเถอะ
ผมก็ยังงงว่า <laughs> ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเขาเขาร้องแล้ว คือจ้องจ้องแต่เนื้อแล้วมันก็ไม่ได้อารมณ์นะครับต้องต้องเน้นตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะก็ยังไงก็เที่ยวหน้านะครับเสาร์ที่สิบเจ็ดเนี่ยมาแก้ตัวกันนะครับนะ
อ่า
สมัครได้เลยสมัครได้เลยตอนนี้ก็ได้เลยนะสมัครได้เลยนะครับมาแก้ตัวกันนะครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ดาด้านะคะ ก็สำหรับผู้ที่ได้รางวัลทั้งสามท่านนะคะ นั่นก็คือว่าทำนองและจังหวะของท่านนะคะ การร้องนะคะออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะว่าท่านทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะ คือร้องแบบไม่ต้องมองเนื้อเพลงเลยใช่ไหมคะก็มันก็จะออกมาค่อนข้างร้อย แต่ทีนี้นะคะที่ประติมากรนะคะจะขอนะคะที่ประติมากรชอบมากนะคะก็คือหมายเลขสี่นะคะ แล้วก็ท่านหมายเลขสองนะคะ ก็คือว่า เป็นนักร้องในอนาคตได้เลย ออกแผ่นออกแผ่นได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาประกวดอีกครั้งหนึ่งรอบหน้าแล้วให้เอาที่คีย์ที่เหมาะกับตัวเอง แล้วร้องให้ชัดเจน เพราะว่าประติมากรมั่นใจนะคะว่า หมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขสองเนี่ย มีสิทธิ์แน่นอนในคราวหน้านะคะ ยังไงก็ฝากน้องด้วยทั้งบุคลิกหน้าตาอะไรนี่คือเหมาะเหมาะที่จะเป็นนักร้องศิลปินเลยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านเลยค่ะ ขอบคุณอาปลดแมสนิดนึงคุณสายานอ่าเขาจะลงช่องนะคะก็ขออนุญาตเพิ่มเติมจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะอยากเรียนว่าให้ทุกท่านมาสมัครกันนะคะมันง่ายมากนะคะแล้วเราก็เปิดดูเราว่างเราก็หัดร้องไปเพลงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ความจำด้วยค่ะมันจะช่วยได้มากเลยนะคะเพราะนั้นก็ไม่ยากค่ะกด YouTube ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งประกวดเพลงสร้างสรรค์สังคมมันขึ้นเลยค่ะเพลงมีสิบเอ็ดเพลง ท่านลองฟังแล้วลองเลือกดูว่าท่านต้องเพลงใดที่มันตรงกับท่านคีย์ของท่านฝึกเลยค่ะไม่ยากเพราะเพลงแต่ละเพลงมีความหมายและไพเราะทั้งสิ้นนะคะ ก็ขออนุญาตขอบพระคุณท่านอาจารย์แล้วก็บริษัทประชาชื่น MRI เป็นอย่างสูงรวมทั้งคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยขอให้ทุกท่านปรบมือค่ะขอบคุณนะคะแทนคำขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
หรือเป็นสัญญาณ ว่าสักวันเมืองพุทธ กงจักจะพากันผุด ดุจดังคำพุทธทำนายคุกขังนักโทษมีคนล้นทั้งที่ปิดไว้ ที่วัดวังเวงเหลือใจ เปิดเอาไว้ไม่ค่อยมีคน